สวัสดีค่ะ พบกับ บีโมจิจาก Lollipop Crochet ค่ะ คลิปนี้ก็จะมาสาธิตการถักกระเป๋าถือแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ โดยอุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นไหมพรมอินโดซิลค์2สีนะคะ คือส่วนด้านล่างของกระเป๋า แล้วก็ส่วนด้านบนของกระเป๋าค่ะ แล้วก็ใช้เข็มโครเชต์เบอร์ 4/0 ค่ะ ก็จะเริ่มต้นด้วยการทำปมไหมค่ะ ด้วยการวางเข็มนะคะไว้ด้านหลังไหมพรมค่ะ แล้วเราก็ตวัดเข็มขึ้นนะคะ เกี่ยวไหมพรมผ่านห่วงค่ะ แล้วก็ดึงไหมเพื่อลดขนาด เพื่อให้เกิดปมไหมนะคะ แล้วก็ดึงปลายไหมเพื่อลดขนาดของห่วง จากนั้นนะคะก็ถักโซ่นะคะ ทั้งหมด 11 โซ่ค่ะ ด้วยการเกี่ยวไหมพรมนะคะ ดึงผ่านห่วงบนเข็ม ก็จะได้โซ่ที่1ค่ะ เกี่ยวไหมพรมดึงผ่านห่วงบนเข็ม ได้โซ่ที่2 เกี่ยวไหมพรมดึงผ่านห่วง ได้โซ่ที่3 แล้วก็ถักต่อนะคะ โซ่ที่4 โซ่ที่5 โซ่ที่6 โซ่ที่7 โซ่ที่8 โซ่ที่9 โซ่ที่10 และโซ่ที่11ค่ะ จากนั้นเราก็จะเริ่มถักแถวที่1ค่ะ ด้วยการถัก X ลงในโซ่ที่2จากเข็ม อันนี้คือโซ่ที่1 แล้วก็โซ่ที่2ค่ะ ก็แทงเข็มลงในโซ่ที่2นะคะ แล้วเราก็เกี่ยวไหมพรมดึงขึ้น ได้2ห่วงบนเข็มค่ะ เกี่ยวไหมพรมดึงผ่าน2ห่วงบนเข็ม ก็จะได้ X แรกนะคะ หรือลายควักธรรมดาค่ะ จากนั้นก็ถัก X ในโซ่ถัดไปค่ะ เกี่ยวไหมพรมดึงขึ้น แล้วก็เกี่ยวไหมพรมผ่าน2ห่วงบนเข็มค่ะ แทงเข็มลงที่โซ่ถัดไป เกี่ยวไหมดึงขึ้น เกี่ยวไหมดึงผ่าน2ห่วงบนเข็ม ก็จะได้ X มาแล้วทั้งหมด3ค่ะ จากนั้นก็ถักต่อให้ครบทุกโซ่ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด 10x นะคะเกี่ยวไหมพรมผ่าน2ห่วงบนเข็มค่ะ ก็ X สุดท้ายแล้วค่ะ เราก็จะได้แถวแรกมาแล้วค่ะ แถวที่2นะคะ ก็จะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่นะคะ เกี่ยวไหมพรมผ่านห่วงค่ะ แล้วก็กลับงานค่ะ จากนั้นก็จะถัก X ลงในทุกหลักค่ะ คือทั้งหมด 10x แทงเข็มไปที่หลักแรกค่ะ เกี่ยวไหมพรมดึงขึ้น แล้วก็เกี่ยวไหมพรมดึงผ่าน2ห่วง แล้วก็ถัก X ในทุกหลักค่ะ X ที่3ค่ะ X ที่4 X ที่5 สุดท้ายแล้วค่ะ แล้วก็ขึ้นต้นแถวต่อไป แล้วก็ทุกๆแถวนะคะ ด้วยการขึ้นด้วยโซ่1ค่ะ แล้วก็กลับงานถัก X นะคะ ลงในทุกหลักค่ะ คือถักทุกแถวนะคะ ด้วย 10x ค่ะ จนได้ทั้งหมด 60 แถวค่ะ แล้วหลังจากถักครบทั้งหมดนะคะ 60 แถวแล้ว เราก็จะมาดูการถักตัวกระเป๋ากันค่ะ หลังจากที่เราถักมาได้ทั้งหมด 60 แถวแล้วนะคะ เราก็จะถัก X รอบชิ้นของก้นกระเป๋าค่ะ ด้วยการขึ้นต้นด้วยโซ่1ค่ะ แล้วก็ถัก X นะคะ ลงที่ด้านข้างนี้นะคะ ในทุกหลักเลย แล้วก็พอถักมาถึงตรงมุมนี้นะคะ เราก็จะถัก X ไปที่ตัวโซ่ค่ะ แล้วจากนั้นก็ถักไปที่ทุกโซ่ค่ะ โซ่สุดท้ายค่ะ จากนั้นเราก็จะถัก X ไปที่ด้านข้างนี้นะคะ แล้วก็ถักต่อไปให้ครบค่ะ แล้วก็หลังจากถัก X รอบฝั่งนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาถัก X รอบด้านนี้ค่ะ ก็คือถัก X ทั้งหมด 10x ค่ะ X ที่10แล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเลื่อนห่วงติดกับหลักแรกตรงนี้ค่ะ โดยโซ่ตรงนี้นะคะ เป็นโซ่เริ่มต้นแถวค่ะ แทงเข็มไปที่หลักแรกค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมพรมผ่านหลักแรกนี้นะคะ แล้วก็มาผ่านห่วงบนเข็มค่ะ แล้วเราก็มาเริ่มถักตัวกระเป๋ากันนะคะ ด้วยการถักโซ่3ค่ะ โซ่ที่2 โซ่ที่3ค่ะ แล้วเราก็จะข้าม2หลักค่ะ และถักลาย F นะคะ ลงไปที่หลักนี้ ด้วยการพันหัวเข็ม1ครั้ง แทงเข็มลง เกี่ยวไหมดึงขึ้น แล้วก็เกี่ยวไหมผ่าน2ห่วงบนเข็มค่ะ เกี่ยวไหมผ่านอีก2ห่วงค่ะ ถักโซ่1นะคะ แล้วก็ถักลาย F หรือว่าพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกันค่ะ เกี่ยวไหมผ่านทีละ2ห่วงนะคะ จากนั้นก็ข้าม2หลักค่ะ แล้วก็ถักลาย F เกี่ยวไหมผ่าน2ห่วง เกี่ยวไหมผ่าน2ห่วงค่ะ ถักโซ่1ค่ะ และถักลาย F นะคะ ลงในหลักเดียวกันค่ะ ก็จะถักแบบนี้นะคะ ไปตลอดทั้งแถวเลยค่ะ ก็คือข้าม2หลักแล้วถัก F ค่ะ โซ่1 แล้วก็ F ค่ะ ข้าม2หลักนะคะ ถัก F ค่ะ โซ่1ค่ะ แล้วก็ F นะคะ ลงในหลักเดียวกันค่ะ แล้วก็ถักต่อไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนปลายของแถวนี้กันค่ะ ก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ หลักสุดท้ายเราก็จะถักลงที่ตัวเลื่อนห่วงนะคะ ถักลาย F ค่ะ เกี่ยวไหมดึงขึ้นค่ะ เกี่ยวไหมผ่าน2ห่วง แล้วก็ผ่านอีก2ห่วงค่ะ จากนั้นก็ถักโซ่1แล้วก็จะถักเลื่อนห่วงนะคะ ที่โซ่ที่3ของโซ่เริ่มต้นแถวค่ะ ด้วยการแทงเข็มไปที่โซ่ที่3 แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านโซ่ แล้วก็มาผ่านที่ห่วงบนเข็มค่ะ เราก็จะได้ แถวที่1ของตัวกระเป๋ามาแล้วค่ะ แถวที่2นะคะ เราก็จะขึ้นด้วยโซ่3ค่ะ จากนั้นก็จะถักลายพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ มาที่ตรงระหว่าง F 2 ตัวนี้ค่ะ ถักโซ่1ค่ะ จากนั้นก็ถักลาย F นะคะ ลงในช่องเดียวกัน แล้วก็ถักพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ ลงที่ระหว่าง F 2 ตัวถัดไปค่ะ โซ่1ค่ะ จากนั้นถัก F นะคะ ลงในช่องโซ่เดียวกัน เราก็จะถักแบบนี้นะคะ ไปตลอดทั้งแถว คือถักพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ ลงที่ระหว่างลาย F 2 ตัวถัดไป แล้วก็ถักโซ่1ค่ะ F ลงที่หลักเดียวกันค่ะลายถักที่ได้นะคะ ก็จะออกมาเป็นรูปตัว V แบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำไปจนครบทั้งแถวเลยค่ะก็ถักมาจนถึงลายถักสุดท้ายตรงนี้แล้วนะคะ เราก็ถักลาย F ลงไปค่ะ ตรงระหว่าง 2F นี้ แล้วก็ถักโซ่1ค่ะ จากนั้นก็ถักเลื่อนห่วงนะคะ ติดกับโซ่ที่3นะคะ ของโซ่เริ่มต้นแถวค่ะ ด้วยการแทงเข็มไปที่โซ่ แล้วก็ดึงไหมผ่านโซ่มาที่ห่วงนะคะเราก็จะได้แถวที่2ของตัวกระเป๋าแล้วค่ะ แถวต่อไปนะคะ เราก็จะถักเหมือนกัน คือขึ้นต้นด้วยโซ่3 จากนั้นเราก็จะถักลาย F ลงระหว่าง F 2 ตัวของแถวที่แล้วนะคะ แล้วก็ถักโซ่1 แล้วก็ F ลงในช่องเดียวกัน ลายที่ได้ก็จะออกมาเป็นรูปตัว V นะคะ โดยเราจะถักด้วยลายแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 15 แถวค่ะ แล้วเราก็มาถักส่วนด้านบนของกระเป๋านะคะ ด้วยไหมพรมอีกสีหนึ่ง ด้วยการต่อไหมพรมนะคะ ที่ด้านขวาของโซ่เริ่มต้นแถว แล้วเราก็เกี่ยวไหมนะคะขึ้นมา เกี่ยวไหมผ่านห่วง แล้วก็ถัก X นะคะ ลงที่ช่องเดียวกัน จากนั้นเราก็จะถัก X นะคะ ที่โซ่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถัก X ลงที่ F ถัดไปนี้ค่ะ แล้วก็ X ที่โซ่ค่ะ ช่องโซ่ แล้วก็ที่ F ถัดไปนะคะ แล้วก็จะถักแบบนี้ตลอดทั้งแถว X ที่ F ของแถวที่แล้ว แล้วก็ X ที่โซ่นะคะ X ที่ F ของหลักที่แล้ว ค่ะหลังจากถักมาจนครบแถวนี้แล้วนะคะ เราก็จะถักเลื่อนห่วงติดกับหลักแรกค่ะ ด้วยการแทงเข็มไปที่หลักแรกนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมพรมผ่านหลักแรก แล้วก็มาผ่านห่วงบนเข็มค่ะ ก็จะเป็นการถักเลื่อนห่วงนะคะ จากนั้นแถวต่อไปเราก็ถักเหมือนกัน คือขึ้นต้นด้วยโซ่1ค่ะ แล้วก็ถัก X ลงในหลักแรก คือตรงนี้ค่ะ แล้วก็ถัก X ลงในทุกหลักค่ะ จนครบทั้งแถวนะคะ หลังจากที่ถักครบทุกหลักของแถวนี้แล้วนะคะ เราก็จะถักเลื่อนห่วงติดกับหลักแรกค่ะ ด้วยการแทงเข็มไปที่หลักแรกนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านหลักแรกนะคะ แล้วก็ดึงผ่านห่วงค่ะ ก็จะได้การจบการถักแถวที่2แล้วนะคะ แถวต่อๆไปนะคะ เราก็จะถักด้วยลายเดียวกันนี้ค่ะ โดยเราจะถักส่วนนี้นะคะ ทั้งหมด 12 แถวค่ะ แล้วก็ถักเลื่อนห่วงติดกับหลักแรกนะคะ ด้วยการเกี่ยวไหมผ่านหลักแรก แล้วก็มาผ่านห่วงบนเข็มค่ะ ก็ตรงนี้นะคะ มีถักมาถักสีม่วงนะคะ ได้ทั้งหมด 12 แถวแล้วค่ะ ก็จะจบงานนะคะ ด้วยการเกี่ยวไหมผ่านห่วงค่ะ แล้วก็ตัดไหม ก็ดึงไหมออกค่ะ แล้วก็ดึงให้แน่นค่ะ แล้วเราก็จะถักส่วนของหูกระเป๋ากันค่ะ